เมื่อส่งถึงพี่น้องผู้กำแถมปันแห้งเฮาเขาดังเซงนะคะอ๋อเมื่อได้ก็เมียนงานในวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่นะคะเนาะตอนตาในรายการข่าวค่ะตอนนี้ได้ก็ข่าวเดี๋ยวตั้งข่าวเงาเกี่ยวลองปีตุจิตมานปังไล่ว่างเครื่องปันจุ้มดีปัดห้องกว่าเย้านะคะอ๋อเดี๋ยวตั้งข่าวเงาในเสียวก็มาผากตอนปันพี่น้องเขากว่านะคะในข้าร่างสองสามวันมาในก้วยในขณะกวนซึกในจุ้มปิตุจิตโปมนมานปังกำพองก็เลยว่างเครื่องปันตับซึกปฏิมาสูงจึงได้ S S P P และดัง T N L A กว่านะคะจุมลีปัดหองสามจุ้มนะคะและยันซึกหลอดตึกตับซึกมันมาหาวแห้งที่ได้จึงได้ปัดหองในมีข้าร่างสองเลือนปลายเย้าภายหลังจุมลีปัดหองเขาในซิมไลสิบหกเจเวงและกวนซึกที่ในจุ้มปีตุจิตมันปังกำพองตีเวงตั้งยันอ่อนกันว่างเครื่องปัน S S P P และดัง T N L A ว่าในค่ะอ๋อผู้หูหันจอมก็หนึ่งลัดกว่าที่สื่อข่าวผู้ดอยหอกเขาว่าเมื่อในวันที่เจ็ดและในวันที่แปดเดือนในลูกจุ้มปิตุจิตมันปังตีเวงต่างยันอันปุ่มมนอ่อนโหไว้นั่นกำพองไหลว่างเครื่องเสเขาจูจุมยิบกองกลางเจ้าเคอตีในสิ่งใต้พัดห้องเมืองหนัง S S P P และดัง T N L A เสื้อในว่าไหนยันมีข่าวลือว่าจุมลีปัดห้องสามจุ้มในเตะเข่าหลอดตึกตับซึ่งมันตีเวงลาเซียวและต่างยันหาวแห้งในข่าวออไว้เสียจุมลีข่าวปืนเผายึดไลเวียงเหล่าไก้เวียงกุนหลงเยานั่นมีข่าวออกมาแทงว่าเตยึดเอาตั้งย่านและลาเซียวแทงในเสปีตุสิทธิ์มันปางในจังว่างเครื่องปันเอ็นแห้งเขาในมีหมอกกะหือเต้ๆก็ไปไล่หูซ้อมแต่ตอหลีผู้หูหันจอมก็หนึ่งลาดกว่าหนังไหนเลือเสียได้ในค่ะก้นซึกที่ได้ซุ่มปีตุสิทธิ์มันปางกำพองไหลว่างเครื่องปันเหมือนหนังปีตุสิทธิ์หมางซุ่มอันอยู่ใต้อาณาซึ่งมันกุ้มกำซึ่งนั่นก็ไหลว่างเครื่องปันจุ่มยิบกองกลางเจ้าคือมาก็มีมาน้ำในค่ะอ๋อเมื่อในวันที่สี่เดือนธันวาคมสิบเอ็ดสองพันยี่สิบสามนั่นก็ซึกเทียนเอเข้าหล่มยื้อซึกมันในเจเวงลาเซียวเสผายซึกเทียนเอยึดไหลตับบางเสาจุ่มปีตุจิตอันอยู่ปะตาซึกมันสองอองตีนั่นเป็นตับบางเสาปีตุจิตแก่อย่างแลปีตุจิตเมืองยังในค่ะเอาค่ะนั่นก็เป็นการต้นหนึ่งของตั้งผายจุ่มซึกปีตุจิตเขาที่ในเมืองใต้ปะทองนะคะเนาะการบรรนำก็อ่อนกันวางเครื่องปันจุ่มดีเข้ากว่าเย้าในค่ะอ๋อตอนดาสื่อข่าวคนได้ก็คาไลอ่างอิงเอามาตีสื่อข่าวผู้ใดหอกเขาเลยให้งานไว้มีเรื่องหนึ่งในในค่ะเนาะสืบสิแนวค่ะขึ้นมาถ่อมด้วยข่าวเงาเกี่ยวลองศึกไทยปึดยื้อจุ่มกะยะเมากำจอมเหรียญลินใต้ไทยแทงนะคะเฮ็ดให้มีคนจุ่มกะยะลุตายกว่าหนึ่งก็จุ่มกะขายยาเมากำลักหลอมต่อต่างยาเมากำคามเหรียญลิ้นเข้ากว่าในเมืองไทยแหละมีหลองปืดยื้อกันจอมศึกไทยแทงว่าไหนเมื่อในวันที่สิบสองเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบสี่นะคะเนาะตั้งฝ่ายศึกไทยไล่ออกเล็บย้ำกดทัดจอมเหรียญดินใต้ไทยอันมีในพื้นที่วานปังแสนคือเอิ่งมาริกาเจเวงแม่ไอเจดอนเก้งใหม่จึงไทยไว้นั่นสั่งไล่ทบหันก้นสีหาก็เจอได้นะคะอ่อนกันไปอยู่ห่างเลียนลินอยู่หมอก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเสภายดังซึกไทยอันเตเข้ากดทัดวาในเสตาเจอข่าวซ้ำปืดยื้อซึกไทยอ่อนตั้งและสองภายสองจุ้มไล่ปืดยื้อกันหึงอยู่หมอกสิบมเนตในในค่ะอ๋อ ไว้เสเสียงกองกลางไลเย็นกว่ายนั้นภายดังซึกไทยสั่งไล่เข้ากดทัดในพื้นที่ไล่ปื้ยื้อกันนั่นเสทุบหันตัวตายกุนต้อส่งยาเมากำนอนตายอยู่หนึ่งก้อและกองยาวหนึ่งเล่าเสียมก้านะคะทุบหันป้าทงก่อจานสี่ทง อันใส่ยาลำตั้งในมันเตมีอยู่สี่สิบห้าห่อนะคะผมนำนักยาลำตั้งหมดเตมีอยู่เจ็ดสิบสองกิโลกรัมวันไหน จำเหรียญดินใต้ไทยในนะคะย้อนปัวจุ่มกายาเมากำใกล้ๆลักลอมต้อยาขามแดนดินเสเข้ากว่าในเมืองไทยแหละภายดังภูมิปูนพรซึกไทยเขาเตเตอร์เพิ่มลองกดทัดเฮาเนียนนะเลอเก่านะคะอ๋อ เอาคันได้ก็เปลี่ยนข่าวเงานะคะต้องเมืองไทยเขา ไล่ยืดตายแปดกนกายาเมากำตีในสีเวงไม่ไอตีรันเก่งใหม่จึงไทยนั่นนะคะอ๋อตอนตาข่าวเงาหัวได้ก็ข่าวเลยอ้างอิงออกมาตีสื่อข่าวแต่เราแล้วเขาให้งานไว้มีเรื่องไหนนะคะกำลังสนก็ยินจมนับยำเอากลุ่มมุนถึงพี่น้องผู้กำแถมปันแฮวเขาดังเสียงอยู่ค่ะอ๋อยินจมนับยำอย่านำเสข่าวสายก็เรียมาส่งค่ะ